หลายๆวันนี้เข้าไปในเมือง ส่วนมากก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารไทยเนาะ แต่ละร้านเขาก็จะขายก๋วยเตี๋ยวกันทั้งนั้นเลย ราคาก็ไม่เบานะคะ ชามละ สิบห้าสิบหก เหรียญ บาง บางร้านก็ ยี่สิบ เหรียญ กินก็ผิดหวังทุกร้านนะคะ ชามหนึ่งได้เนื้อ สองสาม ชิ้น ลูกชิ้น สอง ลูก บางร้านก็ไม่ได้ลวกเส้นแยก เอาน้ำซุปลงไปต้มให้เดือดในกระทะ หย่อนเส้น หย่อนเนื้อ หย่อนผัก หย่อนลูกชิ้นลงไปให้เดือดพร้อมกัน ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟ โรยต้นหอมผักชีกระเทียมเจียวลงไปก็เป็นอันใช้ได้ มันเสียความรู้สึกนะคะ เสียเงินแพงแล้วก็อยากจะกินของอร่อยเนาะ เมื่อไม่ได้ดั่งใจก็นี่แหละค่ะ ต้มเนื้อเปื่อยทำก๋วยเตี๋ยวกินเองเลย อยากกินมากกินน้อยก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็ต้มน้ำใส่เครื่องเทศตามในรูปที่เห็นนั่นแหละค่ะ เนื้อก็เป็นเนื้อน่องขาลาย จากเนื้อน่องขาลายราคาถูกๆไม่มีราคาเดี๋ยวนี้ราคาแพงมาก ต้มจนเปื่อยได้ที่แล้วทิ้งให้เย็น ตักน้ำมันที่ลอยตรงหน้าออก จะกินก็อุ่นใหม่ให้ร้อนค่ะ ก็ลวกเส้นลูกชิ้นตามใจชอบเลยแล้วก็เสิร์ฟ ของทำกินเองยังไงก็อร่อยค่ะ ไม่มีผงชูรสผงไก่นัวอะไรทั้งสิ้น มีเวลาทำอาหารกินเองอร่อยสุดแล้วค่ะ